ช่วงสุดท้ายของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับติดตามสถานการณ์ต่างประเทศกับพี่วีวารินทร์สัจเดลสวัสดีครับพี่วีครับ
สวัสดีครับน้องโก้น้องนุกและผู้ชมยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับผมขอไปที่เรื่องของ แอล จี บี ที คิว Community กันก่อนนะครับเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นนะครับเมื่ออิหม่ามที่เปิดตัวว่าเป็น แอล จี บี ที คิว หรือว่าเป็นเกย์รายแรกๆของโลกนั้นตอนนี้ถูกลอบสังหารนะครับเหตุการณ์นี้เป็นการยืนยันนะครับ ที่เกิดขึ้นที่แอฟริกาใต้เป็นการยืนยันโดยแอฟริกาใต้ครับมูชินเฮนดริกส์ซึ่งเป็นอิหม่ามคนแรกของโลกที่เปิดตัวว่าเป็นเกย์นั้นถูกยิงเสียชีวิตตั้งแต่เช้าวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับโดยถูกลอบโจมตีขณะนั่งรถเดินทางใกล้กับเมืองเกเบอร์ฮาทางตอนใต้ของแอฟริกาใต้ครับมีผู้ต้องสงสัยสองคนสวมเครื่องปกปิดใบหน้าขับมาจอดขวางรถที่เฮนริกส์นั้นโดยสารอยู่นะครับก่อนที่จะลงมาจากรถแล้วก็รัวกระสุนเข้าใส่รถของเฮนริกส์ครับเขาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วก็เปิดเผยตัวเองว่าเป็นเกย์ตั้งแต่ปี สามสิบเก้า และเป็นผู้ดูแลมัสยิด มัสยิดอัลกุรบาในเมืองเคปทาวน์ของแอฟริกาใต้นะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะใช้สถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับชาวมุสลิมที่เป็นเกย์แล้วก็ไม่ได้รับความสำคัญนะครับแล้วเขาพูดบ่อยครั้งครับเรื่องความสำคัญของการสนทนาข้ามความเชื่อและความจำเป็นในการแก้ปัญหาสุขภาพจิตและบาดแผลที่ แอล จี บี ที คิว พลัส นั้นได้รับภายในสังคมศาสนานะครับซึ่งก็ นำมาสู่การสร้างแรงสั่นสะเทือนครับข่าวการเสียชีวิตของเขานะครับ มีข้อมูลหลั่งไหลมาจากทั่วโลกแสดงความเสียใจขณะที่จูเลียเอิร์ธผู้อำนวยการของสมาคม แอล จี บี ที ไอ ระหว่างประเทศหรือ อิลกา ก็เรียกร้องให้สืบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับแต่มีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันบอกว่าเฮนริกส์นั้นถูกสังหารหลังจากเขาเนี่ยจัดงานแต่งงานให้กับคู่รักเลสเบี้ยนคู่หนึ่งนะครับ ไปกันที่สหรัฐอเมริกาครับ ออกกฎหมายออกคำสั่งผู้บริหารกันจนมองข้ามเรื่องความมั่นคงไปนะครับสุดท้ายก็ต้องถอนคำพูดครับต้องพยายามจ้างเจ้าหน้าที่นิวเคลียร์กลับมาทำงานหลังจากไล่ออกไปไม่กี่วันครับ โดยตอนนี้เนี่ยรัฐบาลสหรัฐกำลังพยายามจ้างเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยของนิวเคลียร์ที่เพิ่งจะไล่ออกไปเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยให้กลับมาทำงานหลังจากพอไล่ไปแล้วก็รู้สึกคิดได้นะฮะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงแห่งชาติหรือเปล่านะครับโดยเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการความปลอดภัยนิวเคลียร์แห่งชาติของสหรัฐนั้นเป็นหนึ่งในลูกจ้างกว่า สามร้อย คนของหน่วยงานนี้ที่ได้รับจดหมายเลิกจ้างเมื่อสัปดาห์ก่อนตามแผนการลดกำลังคนของรัฐบาลกลางครั้งใหญ่ของทรัมป์ซึ่งมีอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคนคอย สนับสนุนอยู่นะครับจากกระทรวง โดจ ของเขาเนี่ยนะฮะ Department of Government Efficiency นะครับแต่ว่า บังเอิญว่าสำนักงานจัดการความปลอดภัยนิวเคลียร์แห่งชาตินั้นมีหน้าที่รับผิดชอบในการออกแบบสร้างและกำกับดูแลคลังอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐและพนักงานจำนวนหนึ่งที่ถูกไล่ออกก็ประจำการอยู่ที่แผนกสร้างอาวุธนิวเคลียร์นะครับซึ่งก็เลยจะต้องมีการจ้างกลับเข้ามาก็เสียหน้าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าทรัมป์เองก็ยืนยันนะครับด้วยนิสัยของทรัมป์ตอนนี้เนี่ยอ้างนโปเลียนที่หนึ่งเลยครับหลังจากที่มีเสียงต่อต้านเยอะว่าคุณใช้ Executive Order เนี่ยเกินไปหรือเปล่านะครับล่าสุดนั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ต้องออกมาอ้างวลีของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งแห่งฝรั่งเศสที่บอกว่าผู้ที่ปกป้องประเทศชาติไม่ถือว่าละเมิดกฎหมายใดๆเพื่อส่งสัญญาณถึงท่าทีการต่อต้านการจำกัดอำนาจการบริหารของเขาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางการท้าทายทางกฎหมายมากมายนะครับโดยออกมาอ้างวลีนี้ของนโปเลียนที่หนึ่งครับแล้วก็พูดทาง Truth Social ของเขานะครับว่า ผู้ที่ช่วยประเทศชาตินั้นจะไม่ละเมิดกฎหมายใดๆซึ่งวลีนี้เชื่อกันว่าเป็นของนโปเลียนที่หนึ่งแห่งฝรั่งเศสผู้นำกองทัพฝรั่งเศสผู้สร้างประมวลกฎหมายแห่ง แพ่งกฎหมายแพ่งนโปเลียนในปี หนึ่งแปดศูนย์สี่ ก่อนที่จะประกาศตนเองเป็นจักรพรรดินะครับแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากเดโมแครตนะครับ ว่า ออกมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงนะครับวุฒิสมาชิกจากรัฐแคลิฟอร์เนียของเดโมแครตอดัมชิฟก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยพูดเหมือนเผด็จการตัวจริงนะครับคืออดัมชิฟกับทรัมป์ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาอย่างยาวนานนะครับก็ออกมาตอบโต้ทันทีว่านี่คือภาษาของเผด็จการแหละครับซึ่งตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคมเนี่ยทรัมป์ก็อ้างแต่อำนาจบริหารอย่างครอบคลุมและดูเหมือนว่าจะนำไปสู่การเผชิญหน้าในศาลฎีกาของสหรัฐนะครับคดีความบางคดีก็กล่าวหาว่าทรัมป์นั้นแย่งชิงอำนาจของรัฐสภาตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญของสหรัฐนะครับ ส่วนทรัมป์เองก็เขาก็บอกเขาปฏิบัติตามคำตัดสินของศาลครับที่ปรึกษาเขาเนี่ยโจมตีผู้พิพากษาบนโซเชียลมีเดียและเรียกร้องให้ถอดถอนพวกเขาออกจากตำแหน่งส่วน เจ ดี Vance ก็ส่งข้อความไปบน X Platform นะครับว่าผู้พิพากษาไม่ได้รับอนุญาตให้ควบคุมอำนาจที่ถูกต้องตามกฎหมายของฝ่ายบริหารนะครับก็คงจะต้องเป็น battle กันต่อไปนะครับสำหรับสหรัฐนะครับ เราไปกันที่ออสเตรียครับ ซึ่งมีเหตุเกิดขึ้น ไล่แทงคนจนเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บห้านะครับล่าสุดนั้นรัฐบาลออสเตรีย ออกมาเปิดเผยว่าผู้ลี้ภัยซีเรียเป็นคนที่ไล่แทงเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับกลุ่ม ไอซิส ครับ โดย ไอซิส หรือว่า Islamic State of Iraq and Syria นะครับก็เป็นปฏิบัติการในตะวันออกกลางซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะผู้ขอลี้ภัยชาวซีเรียอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับที่ใช้เหตุมีดพับเนี่ยไล่แทงผู้คน ใกล้กับจัตุรัสหรือสแควร์กลางเมืองเซลักทางตอนใต้ของออสเตรียเสาร์ที่ผ่านมาจนมีเด็กอายุ สิบสี่ ปีเสียชีวิตและบาดเจ็บอีก ห้า รายนะครับ ก็เป็นชายอายุ สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบสอง และ สามสิบหก นะครับ สอง รายนั้นมีอาการสาหัสก่อนที่คนร้ายจะถูกจับกุมตัวได้นะครับ ล่าสุดนั้น เกรฮาร์ด คาร์เนอร์ รัฐมนตรีมหาดไทยออสเตรีย ให้สัมภาษณ์วานนี้ครับว่าเหตุการณ์โจมตีที่เกี่ยวข้องนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มติดอาวุธ ไอซิสโดยฝีมือของคนร้ายที่เปลี่ยนแนวคิดเป็นหัวรุนแรงด้วยตัวเองภายในระยะเวลาสั้นมากนะครับผ่านการล้างสมองทาง อินเทอร์เน็ตครับในขณะที่ ผู้ว่าการของรัฐคารินเทียปีเตอร์ไคเซอร์ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองฟิลักนั้นก็ขอบคุณชายวัย สี่สิบสอง ที่เป็นชาวซีเรียเช่นกันนะครับหลังจากที่เขาขับรถส่งอาหารมาเห็นเหตุการณ์และตัดสินใจเข้าช่วยเหลือด้านการ ด้วยการขับพุ่งชนคนร้าย ให้สถานการณ์นั้นไม่เลวร้ายไปมากกว่านี้นะครับปิดท้ายกันที่แคนาดาครับหลังจากที่ทรัมป์ออกมาขู่เรื่องของ tariff กับอเมริกานะครับจัสตินทรูโดก็เลยกลายเป็น popular มากขึ้นรวมถึงกระแสรักชาติครับทำให้ตอนนี้เนี่ย ทางบริษัท Flags Unlimited นะครับผู้ผลิตธงชาติของแคนาดาต้องออกมาเปิดเผยว่ายอดขายตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากปีก่อนครับ ก็เนื่องจากความตึงเครียดกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสหรัฐทำให้เกิดกระแสรักชาติขึ้นมานะครับยอดขายที่เพิ่มขึ้นนี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนจะถึงวันชาติแคนาดาในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันครบรอบ หกสิบ ปีของการใช้ธงชาติรูปใบเมเปิลสีแดง และสีขาวนะครับความต้องการที่เพิ่มขึ้นนี้ทางด้านของ Flags Unlimited ซึ่งเป็นผู้ผลิตธงเนี่ยก็บอกว่ามันมาจากผลจากภัยคุกคามของโดนัลด์ทรัมป์ที่มีต่ออำนาจอธิปไตยของแคนาดานะครับ การตอบสนองโดยตรงต่อสภาพแวดล้อมทางการเมืองโดยชาวแคนาเดียนรวมตัวกันสนับสนุนธงชาติของตนเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีนะครับและนักการเมืองแคนาเดียนก็เรียกร้องให้ประชาชนติดธงชาติในสุดสัปดาห์นี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความภาคภูมิใจในชาติของตนนะครับน้องโป้น้องนุ๊กครับ
ครับทรัมป์นี่รันทุกวงการจริงๆนะครับพี่วีครับ ครับหมดเวลาของรายครับ
ไม่แผ่วครับไม่แผ่ว
ครับหมดเวลาของรายการวันนี้แล้วนะครับพวกเราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพี่วีพบกันอีกทีวันศุกร์นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกับพี่นุกมาประจำการ